I get the money and it's right on cue. Keep the double back up inside my crew. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Yeah. Get that.
สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube อู่ช่างยุทธหนองโพนะคะและเมื่อกี้ที่ทุกคนได้ดูกันเมื่อสักครู่ก็คือรถ Hino Dominator FC 9J Roti นะคะ เป็นรถ 8 ล้อ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เขาเป็นรถดำด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะไม่ ตรงด้านหน้าของตัวรถนะคะ ตรงนี้มาดูตกแต่งกันก่อนว่าเขาตกแต่งอะไร กันชนอันนี้ก็จะเป็นกันชนแบบยื่นนะคะ เป็นงานชุบ แล้วก็ตรงนี้เขาจะยิงเป็นเม็ดย้ำสวยงามมาก ดู แล้วมีแป๊บกันชนอย่างนี้ด้วยสองเส้นเลย แข็งแรงสุดๆ ตรงขอบคิ้วอันนี้เขาจะเป็น ตอกเลสอะไร ปั๊มนูนตอกลายนะคะเป็นลายดอกบัวแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูชุดตกแต่งตรงด้านอื่นกัน ตรงนี้เป็นงานชุบ แก้มกระจังอะไรพวกนี้นะคะ เป็นงานชุบหมดเลยค่ะ นี่ แล้วก็ฝาครอบกระจกด้วย อันนี้กระจกเขาจะเป็นงานติดตั้งเสริมบานเสริมเข้าไปด้วยนะคะ ปกติ original เนี่ยมันจะไม่ได้มีเยอะมากมายเบอร์นี้นะคะ อันนี้เขาติดตั้งเสริมเข้าไป แล้วก็เป็นฝาครอบแบบชุบนะคะ ตรงกันศาสตร์นะคะ เป็นงานชุบเหมือนกันนะคะ นี่ สวยมาก สวยจริงอะไรจริงอ่ะเดี๋ยวดิฉันยื่นให้ดูนะคะ ไม่ซูมค่ะ แค่ระบบยื่น ทุกคนดูตรงหมวกนะ หมวกเนี่ยเป็นทรงลู่ลมแบบสูง แล้วก็เลี่ยมลายเลสเป็นมังกรเขาเลี่ยมลายเลสเป็นมังกรแบบนี้ สวยไหมเดี๋ยวซูมให้ดูก็ได้ อาจจะไม่เห็น สวยมากแล้วคันนี้อุ้ยตาย สวยมากแล้วคันนี้เป็นดำด้วยเห็นปะทุกคนมาดูครอบน่อง ครอบน่องอันนี้เขาใช้เป็นครอบน่องจากทางอู่เลยนะคะ เป็นลายของอู่เลย ช่างยุทธหนองโพแบบนี้ไม่เคยขัด แต่ถ้าใครนะคะ สนใจครอบน่องแบบเป็นลายอื่นก็สามารถติดต่อได้นะคะ มีหลายลายมากๆ มีลายแปะด้วย มาดูชุดแต่งกันต่อค่ะ ตรงด้านล้อนี่ เป็นครอบดุมจากงานอู่ช่างเดย์นะคะ รวมถึงครอบกรองอากาศบนล่างด้วย อันนี้เป็นงานจากอู่ช่างเดย์ ตุ้มล้อหน้านี่ลายอย่างนี้นะคะ นี่ตุ้มล้อหน้านะคะ เขาเลี่ยมเลสแบบนี้เลย ดูบันไดขึ้นหัวเก๋งก่อน งานชุบเนียนๆนะคะ คุณผู้ชม ดำสวยมาก แล้วประเด็นคือคันนี้เป็น8 ล้อนะ เราให้ทุกท่านดูงานใกล้ๆเลยนะคะ ตัวบังตรงของตัวกระบะรถนี่เป็นลายเรียบๆเลย เขาไม่ได้ติดตั้งติดแต่งอะไรมากมาย ก็เป็นการจับน็อตแบบนี้ สวยงามว้าวสวยงามมากยาวๆเลยนะคะ ยิงยาวแบบนี้เลย ตัวกันมอไซค์นี่เป็น เลสแบบหกเหลี่ยม เดี๋ยวนี้เขาจะนิยมใส่กันเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้แล้วนะคะ บางคันบางเจ้าเขาอาจจะใส่เป็นแบบเส้นเดียวหรือสองเส้นเนอะบางคันเขาจะติดตั้งแบบนี้ไปแบบเต็มแบบเท่านี้หรือว่าจะติดตั้งแบบเต็มยาวไปถึงด้านหลังเลย แต่คันนี้เขาไม่ได้ใส่นะคะ คันนี้เป็นดัม ตัวกระบะนะคะ เป็นกระบะเหล็กเปิดข้างคอกแป๊บสแตนเลสนะคะ เป็นงานแบบนี้เลยสีฟ้าเกล็ด เพชรโอ้โหสวยจริงอะไรจริงดูความเล่นแสง ของตัวน้องฟ้านะคะ สวยจริงอะไรจริงค่ะคุณผู้ชม อ่ะ สวยมาก อ่ะแล้วดูตัวถังน้ำมันลืมบอก อันนี้งานเขาจะเป็นงาน เลี่ยมเลสติดเข้าไปนะคะ งานแบบนี้นะคะ เลี่ยมเลสติดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวรัดแบบนี้ เป็นงานอารมณ์แบบปิดถังน้ำมันนะคะ แต่เขาก็ทำเนียนเนอะแล้วก็มีลูกยางแบบว่าแงบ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 ตรงนี้ด้วย อ่ะ โซ่ยึด โซ่เหล็ก โอเคติดตั้งเรียบร้อยมาก เดี๋ยวมาดูด้านหลังของตัวรถค่ะทุกคนว่าเขาตกแต่งอะไรกัน ติดตั้งไฟท้ายตัวซีนะคะ ไฟท้ายตัวอิโตะ อึ๊บอ่ะ แล้วก็มีไฟ ด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นฝาเหล็กเหมือนกันนะคะ แข็งแรงและทนทานชัวร์ มาโซ่เหล็กนะคะ ยึดตรงด้านบนด้วย อ้าวสองเส้นไปเลย โอเค งานตกแต่งทางด้านข้างหลังก็ประมาณนี้นะ มาดูผ้ายางบังฝุ่น นี่งานเด็กที่อู่นะคะเรียมเองเลย หล่อไหม ก็มีผ้ายางแบบนี้ ล้อชุบนะคะ นี่ล้อชุบนะจ๊ะ มาดูงานท่อค่ะ งานท่อนี้ก็จะเป็นอู่ช่างยุทธหนองโพเนี่ย เขาจะต้องใช้บริการของอู่ช่างติ๊กโพธารามอยู่แล้วนะคะ นี่เลย นี่ยิงเลเซอร์เป็นชื่อช่างติ๊กโพธาราม ติดต่อเลยนะคะ ได้ที่นี่ ลุงเขาทำ รถหลายอย่างนะคะ รถ กระบะรถ SUV รถอะไรนะคะ เขาก็ทำหมดนะคะ เรื่องท่อ เป็นงานทรงตัวเอส ดูงานท่อพักใหญ่มาก ใหญ่เบอร์ ใหญ่จริงอะไรจริง มาดูด้านล่างของตัวรถกัน นี่ทาเป็นสีดำนะคะ พื้นล่างแบบนี้เป็นสีดำ ดำทั้งหมด เดี๋ยวดิฉันยื่นเข้าไปให้ดูนะคะ ใกล้ๆ แต่หัวดิฉันไม่สามารถยื่นเข้าไปได้นะคะ เพราะก็มีน้อยอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะหายไปอีก นี่ค่ะ งานด้านในด้านล่างของตัวกระบะ ทาเป็นสีดำนะคะ นี่เป็นผ้ายาง เดี๋ยว นี่ค่ะ งาน กรองอากาศ ครอบกรองอากาศบนล่างนะคะ ที่บอกไปเมื่อสักครู่ โอเคค่ะ งานตกแต่งก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ที่ได้พาทุกคนได้ดูไปก็เป็น Hino Dominator 500 FC 9J Euro T นะคะ เป็นรถ 8 ล้อ เป็นกระบะดัมเหล็ก กระบะเหล็กเปิดข้างคอกแป๊บสแตนเลสนะ เป็นกระบะนั่นแหละ เป็นกระบะดำ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube อู่ช่างยุธหนองโพด้วยนะจ๊ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลากันไปแล้วจ้า